สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเลโอพิรพันธ์นะครับ
ผมไต่ธนภัทรครับ
ครับผมอ่ะเราสองคน fan meet ที่กำลังจะถึงนี้ 13 มีนา
อืม ใกล้แล้ว
ใกล้และตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากยิ่ง
ยังตื่นเต้นอีกเหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นยิ่งใกล้ยิ่งตื่นเต้น
อืม
นี่ใกล้เข้ามาอีกละก็ตื่นเต้นเข้าไปอีกแต่ว่าเราซ้อมมาเยอะพอสมควร
นะ
แล้วก็มั่นใจพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ ก็เราก็เตรียมตัวแบบมากขึ้น คือตอนนี้ไต่มั่นใจแล้ว ตอนนี้
อ่า
พวกเราก็คือเต็มร้อยแล้วยัง ตอนนี้
เต็มร้อยเต็มร้อย
เต็มร้อยแล้วใช่ปะ
ใช่เราซ้อมครบเรียนตั้งแต่แรกจนจบมาละ
อืม อ่า
รันทรูรันทรู
ครับผม นี่ก็คือพวกเราเต็มร้อยแล้วครับ
โชว์อะไรที่แบบกดดันที่สุด
อืม
มาเลย โชว์นี้เลย
เต้นครับ
อะไร
สำหรับโอเนาะซาโอซาโอซาโอเต้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
มา
ไม่ค่อยได้ขยับร่างกายเท่าไหร่เมื่อก่อน
อืม
แต่ตอนนี้ขยับมาเยอะละขยับมา
อืม
หลายเดือนละ
อืม
ซ้อมมาละ ก็พร้อมฮะ
อ่า ก็สำหรับไต่ที่กังวลตอนนี้เลยคือ แต่ว่าการแสดงครับ
อ่า
เพราะว่า blocking เยอะมาก คือเราซ้อม
อืม
blocking กันเยอะมากแล้ว เกือบหลุด spoil แล้ว คืออยากจะบอกว่า
อืมเฮ้ย
มันนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับ
อ่า
มันยากมากจริงๆ แต่ว่ามันจะต้องออกมาสนุกแล้วก็
สนุก
ออกมาเฟี้ยวแน่นอนครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
สนุกแน่แบบว่าตลกแน่อย่างนี้เลยตลกตลก
นี่ตลกเลยเหรอสายตลกเหรอ
ตลกด้วยฟินด้วย
ตลกด้วย มาหมด
มาหมดมัน
ใช่ ถึงบอกเลยว่าตัวนี้ยากจริงๆ แต่
อ่า
อยากให้ทุกคนได้รับชมครับ
อืม อ่ะแล้วนอกจากนี้เราทราบข่าวว่า มันมีแฟนคลับที่ไม่สามารถมาดูได้
อ่า
อืม
แต่ว่าสามารถเห็นน้องๆทั้งสองคนได้ทางหน้าจอ
ส่วน อ่าใช่แล้วเป็นข่าวดีเป็นข่าวดี
ใช่แล้ว ข่าวดีเลยนี่ข่าวดี อืม
ว่าทุกคนสามารถแบบซื้อบัตรไลฟ์ของพวกเราได้แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
ในราคา 450 บาทเองได้ที่ไหน
ถูกมากเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ถูกมากถูกมาก
ก็สามารถติดตาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง IG Models Talk นะครับหรือไม่ก็
อ่า
Twitter Models Talk ก็ได้เขียนเหมือนกันเลยครับ Models Talk underscore models ครับ
For international fan นะ for who far far away from us, now I have
อ่า ฮะ We have a first meeting.
we have yeah, we have a meeting, so you can buy live concert now.
Yeah. Yeah.
It's good news, right? It's good news.
It's good news.
Yeah, it's good news.
It's very good, very good, very good, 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 good news เลยครับ
Yeah, you can buy live ticket concert now, okay, on IG or Instagram model talks underscore model or on Twitter, right?
Yeah.
นอกจาก live streaming ที่เรามีแล้วเนาะเรายังมีบูธ official ด้วยใช่ไหม
อ่า
อืมใช่ครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นของที่ระลึกแล้วกัน
ของที่ระลึก
ของที่ระลึกที่ทุกคนสามารถ pre-order ได้
ใช่ครับ
ซึ่งตอนเนี้ย เพื่อนๆสามารถ pre-order ได้หลังจากที่ fan meet เราจบไปนะครับ เพราะว่าเรา pre-order รอบแรกเราปิดไปแล้ว
อ๋อแสดงว่าไม่มีขายทั่วไปไม่มีวางขายทั่วไปแน่นอน
อืม บอกเลยว่า limited
ต้อง pre-order
ใช่ต้อง pre-order เท่านั้น
อ่าต้องพิเศษนะอย่างนี้
แล้วคือ ต้องตั้งตารอเลยนะครับ เพราะว่า pre-order รอบสุดท้าย จะเปิดอีกรอบหลังจบ fan meet ครับผม
อ่าใช่ครับ
ใช่ก็จะเป็นนี่เสื้อตัวนี้เลย
ใช่
นี่เสื้อตัวนี้
สองตัวนี้มีสองสีให้เลือกนะครับ
ใช่
แต่ลายเหมือนกันลายน่ารักเหมือนกันนี่คนนี้ออกแบบ
อืม นี่
อืม
แต่ว่าคนนี้ก็ออกแบบเสื้อครับ เป็นแบบแขนยาว
อ่าทรง
คือเขาเรียกว่าเหมาะสำหรับอากาศบ้านเรามากๆ
อ่า <laughs>
เหมือนอยู่ในห้างไงห้องแอร์
อ่าใช่ใช่ใช่เราติดแอร์ติดแอร์
<laughs> ครับแต่ก็ยังมีของต่างๆมากมาย เช่นสติกเกอร์
อ่าใช่สติกเกอร์
สติกเกอร์นี่น่ารักมากจริงๆคือ
น่ารักสติกเกอร์แปะเล่นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขาดไม่ได้นี้ เขาเรียกว่า gift talk gift talk gift talk
Griptok Griptok แล้วกัน
อ่า
คือพูดง่ายๆที่ติดโทรศัพท์แล้วกัน
คืออ่าใช่ครับที่แบบ
การเวลามือถือหล่นเนาะใช่ไหม
ใช่ใส่โทรศัพท์ไว้ข้างหลังอะไรอย่างนี้
มันก็จะเป็นตัวนี้นะฮะสองตัว
อ่าน่ารักน่ารัก
จริงๆก็คือซื้อไปสองอันติดไปเลย
ใช่
ใช่ติดไปเราก็จะได้ไม่มีวันหล่นอีกต่อไปใช่
ใช่ใช่แบบเล่นโทรศัพท์นอนดูไงนอนดูเราสองคน
ใช่ไหม ใช
ไม่ตก่ อ่าบางคนอาจตกใส่หน้าอู้เจ็บเจ็บ
ซื้อ หรือยังซื้อหรือยังเราซื้อหรือยัง
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
อ่าใช่ ซื้อด้วยนะครับ
อยากให้พี่ไต่พูดถึงลายตัวการ์ตูนที่ออกแบบนิดนึงว่าทำไมถึงออกแบบเป็นสองตัวนี้เอ่ย
อ่า ครับผมก็อ่ะดูสีขาวด้วยกันน่าจะชัดไหมหรือสีดำชัดกว่า
สีดำสีดำ
สีดำเหรออ่ะ
ถือไม้ให้มา
อ่ะเรามาถือแล้วกัน ก็สำหรับเลโอนะครับ ก็จะเป็นนี่เห็นไหมเป็นตัวเลโอแล้วก็ใส่ด้วยเขาเรียกว่ามาสคอตเขาเรียกว่าอีโมจิแล้วกันเป็นอีโมจิประจำตัวของโอก็คือ
อ่าแม่แม่แม่ อ่าอ่า
สิงโตครับของแต่ก็จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ นี่แล้วก็ ทำไมถึงเลือกเอาแบบตัวละครที่เป็นขาวดำมาไอ้ตัวนี้
อ่า
เพราะว่านั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็น character ของเราตอนที่เราไปงานหนังหน้าโรงเนาะ
อ่าใช่ครับ
แล้วรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นที่พูดถึงกับหลายๆคนมาก
ใช่ใช่เป็นที่พูดถึงมาก
เวลาแบบแฟนคลับเขาส่งอะไรมา มันจะมีแบบสติกเกอร์ของแฟนคลับบางคัน บางคนเขาก็จะวาดเป็นรูปแบบนี้ฮะแต่ก็เลยคิดว่า
อ่าใช่
หรือว่าแฟนคลับเขาอาจจะชอบ หรือว่าแบบจำเราในแบบรูปที่ชัดมาก
อืมในภาพนั้นอืม
เพราะมันเหมือน มันตรงข้ามกันเลยแต่ชอบที่แบบอย่างโอก็จะเป็น สีขาวลายดำแต่ก็จะเป็นสีดำลายขาว
อ่า อ่าเป็นแตก
ผมแล้วก็จะแบ่งสองสีใช่
อ่าใช่เป็นอะไรที่แตกต่างแต่ยังคู่กันอยู่
นี่สุดยอดแต่ก็เลยแบบดึง ใส่นี้มาแล้วก็ ลองใส่ชุดแบบมาสคอตตัวอีโมจิของเราไหมอะไรอย่างงี้แต่ก็เลยแบบเอาแบบมั่วๆมาก็ได้อย่างงี้เลยฮะ
อืม ใช่
จริงๆอันนี้มั่วเลย
น่ารักน่ารัก
<laughs> น่ารักเหรอ
น่ารักน่ารัก
มั่วไหมมันมั่วมันดูเลอะเลอะไหม
ไม่เลอะน่ารักน่ารักสวยฮะ
ไม่เลอะหรอ อ๋อ
อย่าลืมไป
นี่แล้วก็มี
pre-order ใช่แล้วก็นี่ด้วยมีลายเซ็น
ลายเซ็นด้วย ซื้อไปแล้วแบบตัดเสื้อ
นี่
เอาลายเซ็นออกมาแปะเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> แล้วซื้อตัวใหม่มาใส่
อ่าก็คือเก็บลายเซ็นนี้ไว้
อ่า ได้ทั้งลายเซ็นได้ทั้งเสื้อโอ้คุ้ม
ได้ทั้งเสื้อแต่ต้องซื้อสองตัว
คุ้มต้องซื้อสองตัวนะ
<laughs> ใช่ก็สามารถไป pre-order กันได้ครับก็รายละเอียดก็ติดตามใน
ครับผม
IG Models Talk ครับ หรือไม่ก็ IG ของพวกเราสองคนก็ได้เนาะ
ได้เลยใช่เลยครับ
ไหน IG ชื่ออะไรไหนบอกสิ
leo_peerapun ครับ
เลโอพีรพันธ์เนาะ
อ่า leo_ พีรพันธ์
ใช่ ของไตก็จะเป็น TAITNP ครับง่ายๆเลย
อ่า
ก็พวกเราก็จะมีข่าวสารใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตวัน pre-order รอบต่อไปใน IG หลักของพวกเราก็สามารถติดตามกันได้ครับ
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของสติกเกอร์ล่ะคะใครออกแบบเอ่ย
อืม
ตัวการ์ตูนในสติกเกอร์
อืม
ต้องบอกเลยว่าแต่แอบดูมาแล้ว คือสติกเกอร์ในนั้นอ่ะ มันจะมีทั้งรูปของ มันจะมีทั้งของโอเดี่ยว ไตเดี่ยว แล้วก็คู่กันด้วย
อ่า
คืออย่างโอก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูป unseen แล้วกัน
อ่า
เป็นสติกเกอร์ที่แบบ
ไม่เคยไม่มีใครเห็น
ไม่มีที่ไหน ใช่ คือแบบ
ยังไม่เคยเห็นอันนี้มาไหนที่ไหนมาก่อน
แต่ก็ยังไม่ แต่ก็ยังแบบไม่เคยเห็นเหมือนกัน เขาแค่แบบเกริ่นๆมา
อ่า
เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่แต่ว่า คู่อะไรนะ คู่ควรแก่การสะสมครับแบบ
อ่าใช่ใช่
มันดีมากจริงๆ เพราะแต่ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นตัวมาสคอตด้วย อันนี้เป็นแบบตัวเต็มๆที่ไม่ใช่มีแค่หัว
อ่าใช่
มันจะมีตัวด้วยน่ารักน่ารักใช่เป็นแบบตัวอ้วนอ้วนหน่อย
มีตัวด้วยอ่า
น่ารักครับ แต่ว่าสติกเกอร์นี่น่ารักมากก็ pre-order ได้เช่นกันครับผม
น่ารักเหมือนโอเปล่า อืม ตอบเร็วอย่าช้า
จะ
ตอบตอบ
อ่ะอ่ะ น่ารักกว่า
อ่า
น่ารักกว่าน่ารักกว่าน่ารักกว่าอยู่แล้ว
ตามนั้นครับ
ตัว การ์ตูนมันสู้ตัวจริงแน่แล้วใช่ไหม
อ้าว โอเค
เรายังมีOfficial Fan Page ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่
อ่าใช่ครับอันนี้เพิ่ง
อันนี้ก็สำหรับ
สร้างมาเลย
ใช่อันนี้สำหรับ ฐานใครที่แบบว่าไม่ได้เล่น IG หรือเล่น Twitter
อ่าใช
ก็คนที่เล่น
่
Facebook ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทางเพจ
ใช่
LeoTai .official นะครับ
ใช่
สามารถไปกดติดตามกดไลค์ได้
ใช่
คือใน Facebook เราก็จะมีข่าวสารที่อาจจะแตกต่างจาก IG มันอาจจะมีการไลฟ์ที่ไม่เหมือนกันใน
อ่าใช่ อืม
IG หรือไม่ก็จะมีข่าวสารที่อัปเดต เขาเรียกว่าอัปเดตแล้วแบบ เห็นได้ชัดกว่าใน IG เพราะใน
อ่าใช่ใช่
IG จะเห็นแค่รูปใช่ไหมแต่เนี้ยจะเห็นเป็น
ใช่
ลิงก์หรือว่าเป็นเนื้อหาก็สามารถไปติดตามกันได้ครับ
ใช่ครับสำหรับใครที่ถนัดทาง IG ก็มา IG เราก็มีถนัด
ใช่
Twitter เราก็มี Twitter
ถนัด retweet ก็
อ่า
Twitter เลยอะไรอย่างนี้ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ Facebook ตอนนี้เราก็มีแล้วครับ
ใช่
ย้ำอีกที LeoTai official dot official
เลโอไต .official ครับ ก็พวกเราเจาะทุกตลาดเลยเนาะ
น่าใช่
มีอะไรอีก มีอะไรที่ยังไม่มีอีกเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ อ่า TikTok ก็มี
ใช่ ก็ติดตาม TikTok ของเราสองคนได้ครับ
ใช่
ก็ ถ้าแฟนๆอยากให้แบบไปอยู่ไหนแบบไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็บอกมาได้นะครับ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปหา
อือหือ
ครับ
งานฝากหน่อยครับ
ก็ใครยังไม่มีบัตรตอนนี้รีบเลยนะครับเพราะว่าบัตร VIP ก็หมดไปแล้วเนาะ
โอ้โหตอนนี้คือเหลือน้อยมากๆจริง
ใช่ ต้องรีบซื้อนะครับ
คือ จะหมดอยู่แล้วครับคือต้องรีบซื้อเลยนะฮะแล้วก็อย่างคือบัตรไลฟ์เนาะ
อืม ใช
บัตรไลฟ์ก็
่ฝากบัตรไลฟ์ไปด้วยสำหรั่บคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลจากเราไม่สะดวกที่จะมานะครับก็มีบัตรไลฟ์แล้วตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะ
ใช ในราคา
450 บาท
อืม
โอ้โหคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ครับ
ใช่ไหม แบบว่าได้ดูพวกเรา
ใช่
ผ่าน
ถึงแม้จะอยู่ไกล
ใช่แต่
แสนไกล
พวกเราก็ยังสื่อถึงคุณที่ดูอยู่ทางบ้านนะฮะ
อ่าใช่เรายัง อ่า
ใช่ก็พวกเราแฟนมีของพวกเรานะครับจัดขึ้นวันที่ 13 มีนาคมนี้นะครับก็สามารถซื้อบัตรได้ทาง Ticketmelon ครับผม www.ticketmelon ครับ search ไปเลยฮะโอว่าดีไต๋ก็โอเคครับ
ครับผม อืม
แล้วก็อย่างก็สถานที่แฟนมีของเรา
อืม
ได้ย้ายจาก M Theater มาที่มิลินแบงคอกนะครับอยู่ตรง
ครับผม
RCA ครับเดินทางมาสะดวกมากๆใช่ข้างๆท็อปเลยแล้วก็
ใช่ ข้างๆท็อปเลยใช่ไหม
ทุกคนที่กำลังกังวลว่าที่นั่งใน M Theater ที่เราจองไว้มันจะเปลี่ยนไหม
เอา
บอกเลยว่าไม่เปลี่ยนเลยครับบอกเลยว่าที่นั่งยังเป็นเหมือนเดิมเหมือนใน M Theater เลยครับบอกเลยว่าฟินเหมือนเดิมแน่นอนครับ
ใช่ ใช่ครับได้รับรอยยิ้มเหมือนเดิม
แน่นอนครับจองตรงไหนได้ตรงนั้น
อืม เผลอๆมากกว่าด้วยเอ้ย
อบอุ่นกันเดิมด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อ่าใช่ครับ อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะ
มาเจอกันด้วยนะ
นะครับ
ซื้อเสื้อด้วยซื้อเสื้อด้วย
แฮซื้อเสื้อด้วย
นี่ <laughs> สติ๊กเกอร์โอ้โหเต็มเลย
โอ้ยเต็มเลย
เอาหมดเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่เสื้อนี้มาในงานมีเราด้วยนะครับบาย
งานมีดเราด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันนะมีดนะ